โรงเรียนบ้านพะวรได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยสนองจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขต สอง ในรูปแบบวิถีใหม่วิถีคุณภาพ เพื่อนำไปสู่ Smart Students นักเรียนฉลาดรู้ เป็นคนดี มีปัญญา มีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยกำหนดจุดเน้น Smart เอส เอส เค ทู โรงเรียนบ้านพะวรจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนบ้านพะวร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ฉบับปรับปรุง สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อเป็นแนวทางข้อกำหนดของการจัดการศึกษา ที่จะใช้ในการจัดการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานที่กำหนด มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีปัญญา มีความสุข มีศักยภาพในการศึกษาต่อและประกอบอาชีพ และได้จัดการเรียนการสอน โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยให้นักเรียนได้แลกเปลี่ยนสมรรถนะของผู้เรียน และแสดงความสามารถตามกิจกรรมจุดเน้นที่ หก มีเวทีแลกเปลี่ยนสมรรถนะ Show and Share โดยมีวัตถุประสงค์ดังต่อไปนี้ เพื่อรายงานผลการพัฒนานักเรียนในการแสดงผลงานของนักเรียน เพื่อรายงานผลการพัฒนานักเรียนในการเผยแพร่ผลงานของนักเรียนในระดับชั้นเรียน โรงเรียน และเผยแพร่ให้กับผู้ปกครองนักเรียนและชุมชน เพื่อรายงานความพึงพอใจของนักเรียน คณะครู บุคลากรทางการศึกษา และผู้ปกครองนักเรียน ในกิจกรรมตามจุดเน้นที่ หก ที่โรงเรียนได้จัดขึ้น ได้ดำเนินกิจกรรม สอง กิจกรรมได้แก่ Show and Share กิจกรรม Show การมีส่วนร่วมในการคัดกรองอุณหภูมิร่างกายเพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า โรงเรียนบ้านพะวรจัดให้มีการคัดกรองนักเรียน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครองนักเรียนและบุคคลทั่วไปที่จะเข้ามาในบริเวณโรงเรียนบ้านพะวร โดยจัดไว้ สอง จุดคัดกรอง โดยครูเวรประจำวัน และได้รับความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่อสม โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลพะวร ลูกเสือ และนักเรียนจิตอาสามาช่วยคัดกรองด้วยในแต่ละวัน การจัดทำจุดเช็คอินเพื่อการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านพะวร จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ซึ่งจัดให้นักเรียนและครู มีส่วนร่วมในการจัดทำจุดเช็คอิน โดยแบ่งออกเป็นกลุ่มตามกลุ่มลูกเสือดังนี้ ลูกเสือสำรอง ลูกเสือสามัญ เนตรนารีสามัญ ลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ เนตรนารีสามัญรุ่นใหญ่ โดยคณะครูและนักเรียนได้ร่วมกันประชุมวางแผน ออกแบบจุดเช็คอินตามที่ตนเองรับผิดชอบ การจัดนิทรรศการแสดงผลงานของนักเรียนทุกระดับชั้นในวาระต่างๆโรงเรียนบ้านพะวรมีการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง ซึ่งในแต่ละระดับชั้นจะมีการจัดทำผลงานหรือชิ้นงาน เพื่อนำมาจัดนิทรรศการแสดงผลงานของนักเรียนแต่ละชั้นเรียน การร่วมแสดงในกิจกรรมหนึ่งดนตรี ตามจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการ กิจกรรมประกวดร้องเพลงคาราโอเกะ เป็นกิจกรรมที่ให้นักเรียนแสดงความสามารถตามความสนใจของนักเรียน โดยการร้องเพลงคาราโอเกะ เพื่อฝึกให้นักเรียนกล้าแสดงออก และเพิ่มทักษะในการอ่านจากเนื้อเพลง โดยให้นักเรียนเลือกเพลงได้ตามความสนใจและความถนัดของตนเอง กิจกรรมการเต้นประกอบเพลง เป็นกิจกรรมที่เน้นการออกกำลังกายหน้าเสาธง เพื่อการเสริมสร้างสุขภาพที่แข็งแรง ในจังหวะที่แตกต่างกันในแต่ละวัน ตามความรับผิดชอบของครูเวรประจำวัน และมีการจัดการแข่งขันประกวดการเต้นประกอบเพลงตามความถนัดของตนเอง การร่วมกิจกรรมตามความสนใจและความถนัดด้านกีฬา โรงเรียนบ้านพะวรจัดกิจกรรมการแข่งขันกีฬาฟุตบอล เจ็ด คนพะวรคัพครั้งที่ หนึ่ง ขึ้น โดยจัดการแข่งขันแบ่งเป็นช่วงชั้น การร่วมกิจกรรมตามความสนใจและความถนัดด้านอาชีพ โรงเรียนบ้านพะวรได้มีการส่งเสริมให้นักเรียนมีทักษะในการทำงานตามความสนใจ และความถนัดของบุคคล เพื่อให้มีทักษะในการทำงาน นักเรียนโรงเรียนบ้านพะวรทุกระดับชั้นได้รับการฝึกทักษะและส่งเสริมให้ทำงานเป็นทีม และทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ การร่วมกิจกรรมลูกเสือจิตอาสาพระราชทานในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านพะวรได้เล็งเห็นความสำคัญของโครงการลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน จึงได้จัดทำโครงการนี้ขึ้น เพื่อเป็นการส่งเสริมให้ลูกเสือน้อมนำเอาหลักการของโครงการลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน มาเสริมสร้างจิตสำนึกความเป็นพลเมืองที่เข้มแข็ง และบำเพ็ญประโยชน์ต่อชุมชนอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนตลอดไป กิจกรรมแชร์ โรงเรียนได้จัดให้นักเรียนได้แบ่งปันประสบการณ์การเรียนรู้ทั้งในระดับชั้นเรียน ระดับโรงเรียน ได้จัดนิทรรศการเผยแพร่ผลงานของนักเรียน โรงเรียนได้จัดประสบการณ์ให้นักเรียนได้นำความรู้มาใช้ปฏิบัติจริงในสถานการณ์ต่างๆ เช่น ผู้นำในการออกกำลังกาย ผู้นำในการทำกิจกรรมหน้าเสาธง ลูกเสือเวรและนักเรียนจิตอาสา นักเรียนร่วมเป็นกรรมการตัดสินกีฬาและกรีฑา และนักเรียนขยายผลการร่วมกิจกรรม หรือนำความรู้ไปเผยแพร่ให้กับผู้ปกครอง และบุคคลทั่วไป ทั้งด้วยตนเองและใช้ระบบ Information Technology ต่างๆ โรงเรียนบ้านพะวรจะมุ่งเน้นพัฒนาศักยภาพและส่งเสริมสมรรถนะแก่ผู้เรียนในด้านต่างๆ เพื่อการพัฒนานักเรียนให้เป็น Smart Students ต่อไป